มาพูดหัวข้อนะคะ การสร้างบุคลิกภาพที่ดีนะคะ ต่อหน้าสาธารณะนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปตามชมกันในสไลด์เลยนะคะแต่บอกเลยว่าวันนี้นะคะ เอ็ม ซี ของเรานะ เก่งมากๆนะคะ ดูตื่นเต้นนะคะ <laughs> แต่ว่านะทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปแชร์สไลด์กันก่อนนะคะ ปึ๊บ โอเค โอเคค่ะ เห็นสไลด์ปกติใช่ไหมคะ
เห็นเห็นเห็นค่ะ
โอเคค่ะ อ่า หน้าแรกก็ขอแนะนำตัวกันก่อนนะคะ ชื่อโบนะคะ อรสาสุพิทยากุลนะคะ สามารถติดตามกันได้ทางผ่านทาง Facebook นะคะ ก็ใช้ชื่อ Facebook อรสาสุพิทยากุลเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบว่าพลีชีพนะคะ ให้ดู before after นะคะ แล้วก็เป็นโค้ชนะคะ ที่ผ่านการอบรมนะคะ จากสถาบัน แอป Medic Wellness นะคะ ก็เป็นโค้ชและก็มีโค้ชนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ ที่ ทำให้เรามาถึงวันนี้ได้นะ ต้องขอ แปดแปดแปด รัวๆในช่องแชทนะคะ ให้กับพี่สาวของโบเองนะคะ เจบีอาราดาหวังสติพร และพี่แซมพี่น้ำหวานนะคะกรลิศจันทร์โสพินและพี่น้ำหวานถวิลจิตถาวงศ์ค่ะ โอเค ไหว้ครูแล้วนะคะ เราก็สามารถพูดได้นะคะ <laughs> อ่ะวันนี้นะคะการสร้างบุคลิกภาพที่ดีต่อหน้าสาธารณะนะคะ บางครั้งอะค่ะ เราอาจจะกังวลเยอะนะคะ แต่เราก็จะมีเวลาในการเตรียมตัว เพราะว่าวันนี้การที่เราจะไปพูดต่อหน้าสาธารณะเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมี ระยะเวลาที่ให้เราเนี่ยทราบล่วงหน้าเนาะนะ ยกเว้นว่าเออบางทีเขาเรียกเราหรือเราต้องลุกขึ้นยืนพูดยืนตอบแบบที่ไม่ได้ถูกนัดหมาย อันนั้นก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเรามีหัวข้อหรือว่าเรามีเออเป็นพิธีกรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะต้องไปพูดต่อหน้าสาธารณะ ส่วนใหญ่มักจะมีเวลาในการเตรียมตัวดังนั้นเรื่องที่หนึ่งนะคะ ที่เราควรจะต้องเตรียมตัวก็คือการแต่งกายนะคะ และนะคะทรงผมนะคะ รวมไปถึงการแต่งหน้าด้วยนะคะ การแต่งกายและทรงผมเป็นส่วนแรกที่ทำให้เห็นเด่นชัด อันนี้คือมันเป็นเรื่องเบสิกอยู่แล้วนะคะ เรานะคะจำเป็นจะต้องแต่งให้ถูกกาลเทศะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยดูดีนะคะ เพราะว่าการที่เราอยู่ต่อหน้าสาธารณะเนี่ย เราจะต้องดูดีกว่าเดิมที่ไม่ได้เหมือนเราเดินอยู่ตามแบบห้างสรรพสินค้าหรือตามตลาดทั่วไปอ่าดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะ ออกต่อหน้าสาธารณะให้เรานึกเสมอว่าเราจะทำยังไงให้เสริมบุคลิกภาพเราให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะเลือกเสื้อผ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นกางเกงนะคะ กางเกงขายาวนะคะ กระโปรงนะคะ สั้นยาวนะคะ สีนะคะ เราต้องเลือกให้เหมาะสมกับงานนั้นๆ และโอกาสนะคะ และนะคะ รวมไปถึงเครื่องประดับกระเป๋ารองเท้านะคะ แต่ว่าเวลาเราพูดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย กระเป๋าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถือขึ้นมาเนาะนะคะก็จะเป็นพวกเครื่องประดับนะคะแล้วก็รองเท้านะคะบางครั้งนะคะรองเท้าก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้คนเนี่ยสามารถพูดถึงนะพูดถึงเรานะคะบางทีนะเขาไม่ได้ฟังในสิ่งที่เราพูดเลยถ้าเราเลือกรองเท้าผิด เคยไหมรองเท้าผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะก็มีแล้วนะคะแล้วก็ การแต่งหน้านะคะทรงผมนะคะก็ทำให้มันไปทิศทางเดียวกันกับชุดนะคะกับร่างที่เราเตรียมมาทั้งหมดนะคะก็มีตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะคะอ่านะคะนอกจากตัวเองแล้วมีพี่สาวมาด้วยนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นงานที่โบรับนะคะก็เป็นพิธีกรเนาะนะคะแต่ละงานเนี่ยจะเห็นว่าโบเลือกรองเท้าเห็นไหมคะเข้ากับสีชุดนะคะก็คือสีดำรองเท้าดำนะคะเสื้อชุดสีแดงรองเท้าแดงค่ะเป็นปลายปิดแบบนี้นะคะก็จะทำให้เราดูเด่นแล้วก็ดูดีขึ้นนะคะเวลาที่เราได้รับหน้าที่นะคะอย่างพี่สาวโบนะคะเขาก็เปลี่ยนทรงผมเห็นไหมคะเปลี่ยนทรงผมทำให้หน้าเปลี่ยนเลยใช่ไหมคะเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะปกติไม่เคยเห็นพี่บีทำผมทรงนี้กันนะคะก็พอเวลาเขาได้รับมอบหมายหน้าที่เขาก็ปรับบุคลิกภาพตัวเองนะทำให้คนพูดถึงกันเยอะมากๆนะคะว่าแบบพี่บีไปทำอะไรมาสวยขึ้นแบบนี้นะคะอ่านะคะและสิ่งที่สองนะคะพอเราขึ้นไปอยู่ต่อหน้าสาธารณะแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำและ เราจะต้องระวังเออระวังนะคะก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายอ่าเคลื่อนไหวยังไงนะคะตั้งแต่การยืนนะคะการเดินนะคะการใช้มือนะคะอย่างบางคนนะคะไม่รู้จะเอามือไว้ไหนนะคะจะเอาสวมไปในเสื้อจะเอาสวมไปในกางเกงกระเป๋าอะไรอย่างนี้นะคะมันจะขยับอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยกังวลนะคะการเคลื่อนไหวอย่างเหมาะสมนะคะมันจะทำให้คนที่เขาฟังเราเนี่ย มันส่งผลให้เขาเนี่ยตั้งใจฟังเราแต่ถ้าสมมุติว่ามันขยับแบบไม่เหมาะสมเนี่ยคนจะไปสังเกตสิ่งที่เราทำนะคะมากกว่าสิ่งที่เราพูดอ่าเราพูดไปเขาอาจจะไม่ฟังเราเพราะอาจจะอาจจะมองมือเราอยู่นะคะว่าเอ๊ะเรา ถูมือไปมาเราเอามือไปสีกับกางเกงอยู่นั่นแหละเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ยเราควรจะต้องจัดวางนะคะมือแขนขานะคะการเดินนะคะการยืนนะคะ ไม่ยืนหลังค่อมนะคะไม่เดินเร็วไม่เดินเร็วนะคะถ้าจะเดินเนี่ยเพื่อเป็นการ movement จากซ้ายไปขวาจากหน้าไปหลังเนี่ยได้แต่ควรจะไปอย่างช้าๆนะคะให้คนเนี่ยโฟกัสอยู่ที่ประโยคแล้วก็คำพูดที่เราพูดนะคะอยู่กับสิ่งที่เราสื่อสารออกไปนะคะไม่มาโฟกัสกับการเดินของเรานะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะทำอะไรที่มันเร็วเกินไปนะคะคนก็อาจจะทำให้การสื่อสารของเรามันไม่ชัดเจนเป็นได้เนาะนะคะแล้วก็นะคะเวลาบางคนนะคะจะต้อง present แต่ว่าได้นั่งเก้าอี้รู้สึกวิโล่งและได้นั่งนะคะดูเหมือนง่ายเปล่าเลยบางคนได้นั่งปุ๊บสั่นขา ใครเป็นบ้างคะสั่นขาเดี๋ยวขอดูช่องแชทหน่อยนะคะใครสั่นขานะคะกดสองสองสองมาให้หน่อยนะคะสองสองสองนะคะเออชอบนั่งแล้วสั่นขาเป็นไหมนะคะอันนี้เขาเรียกว่าเสียบุคลิกภาพนะคะไม่ได้เลยนะห้ามทำนะคะแล้วก็บางคนเอานิ้วนะคะนิ้วเคาะโต๊ะเหมือนประมาณว่าบนโต๊ะมีเปียโนอยู่แบบนี้เนาะก็ไม่ควรนะคะถ้าสมมุติว่ายิ่งเราต้อง present งาน present อะไรต่อหน้าที่ทำงานนะคะยิ่งไม่ควรอย่างเด็ดขาดนะคะแล้วให้เราระวังตรงส่วนนี้ไว้ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยการเคลื่อนไหวร่างกายก็สำคัญนะคะและจะเคลื่อนไหวยังไงให้สวยงามนะนะแต่ละท่วงท่าแต่ละการเดินนะคะเราก็จะต้องจัดวางนะคะให้เราซ้อมก่อนนะไปซ้อมกับหน้ากระจกก็ได้นะคะหรือว่า เราซ้อมให้เพื่อนเราดูก่อนนะคะว่าเอ้ยถ้าสมมุติว่าเราเดินท่านี้เราเดินไขว้ขาแบบนี้เราเดินแบบเอ่อพัก สะโพกแบบนี้เนี่ยมันโอเคหรือเปล่าก่อนนะคะเพื่อที่เวลาเราอยู่บน เวทีหรือต่อหน้าสาธารณะเนี่ยเราทำไปแล้วเนี่ยคนจะได้ไม่วิจารณ์เราจากข้างล่างเวทีนะคะนี่นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะของการเดินนะคะเดินไปด้วยพูดไปด้วยเห็นไหมคะเราก็จะถือไมค์มือนึงนะคะแล้วก็เดินไปด้วยแบบนี้นะคะก็ยิ้มได้นะคะพูดได้อันนี้ก็คือการนั่งเห็นไหมคะการนั่งเนี่ยโบก็จะเอาขาเนี่ยชิดนะคะเอาหัวเข่าชิดกันไว้นะคะอย่าเอาหัวเข่าห่างออกจากกันถึงแม้เราจะใส่กางเกงก็ตามนะคะหรือแม้กระทั่งการถ่ายรูปนะคะแขนนะคะก็จะต้องได้องศาแบบนี้นะคะเพื่อให้เวลาเราออกมาต่อหน้าสาธารณะเนี่ยมันดูแล้วดูสวยงามนะคะอ่านะ ทุกอย่างมีผลหมดเลยนะคะอ่ะอันนี้ก็คือเวลาเรานั่ง present งานเห็นไหมคะต่อหน้าบุคลากรที่อยู่ต่อตรงข้ามเลยเนี่ยมือนะคะอ่ะกุมมือไว้นะคะประสานกันไว้หรือว่าจะยกขึ้นมาบางครั้งต่อคำพูดบางประโยคที่เราอาจจะมีการแชร์ไอเดียเป็นต้นแบบนี้นะคะก็ทำให้การวางมือดูสวยงามแล้วก็ดูน่าเชื่อถือจากสิ่งที่เราสื่อสารด้วยนะคะอ่ะ เรื่องที่สามค่ะเรื่องโทนเสียงในการพูดค่ะน้ำเสียงนะคะบอกเลยว่ามีผลมากๆเรานะคะจะทำให้คนฟังเนี่ยตื่นเต้นนะเป็นไงคะเราก็ต้องใส่ความหนักเบานะคะเพื่อให้คนฟังเนี่ยรู้สึกโอ้ยอยากลุกออกมานะคะอยากส่งเสียง ตามเสียงของเรานะคะแต่ถ้านะคะเราปรับโทนเสียงนะคะให้นุ่มนวลนะคะเราปรับความช้านะคะให้มันช้าลงแบบนี้นะคะเขาก็จะรู้สึกว่าวันนี้ รู้สึกเบานะคะรู้สึกสบายนะคะอยากจะฟังนิทานจากคนคนนี้จังเลยนะคะแบบนี้เนาะนะคะเราก็สามารถนะคะปรับโทนเสียงปรับน้ำเสียงนะคะหรือนะคะถ้าวันนี้เราอยากแบบ control นะคะให้คนในห้องประชุมเนี่ยตื่นตัวนะคะเราอาจจะใช้เสียงแบบโอ้โหวันนี้นะคะทุกคนเราตื่นเต้นมากเลยนะคะอาจจะต้องมีเสียงสูงนะคะที่มันเหนือกว่าปกตินะคะหรือเสียงที่คนไม่ไม่คิดว่าเราจะใช้เสียงนี้นะคะขึ้นมานะคะแบบอาจจะกรูอะไรแบบนี้นะคะเออนะคะอาจจะเอามาแซมนะคะในช่วงเวลานะคะในบางโอกาสนะคะตามแต่ละวาระโอกาสที่ถูกต้องกาลเทศะนะคะเอามาใช้ได้นะคะแล้วก็มันจะทำให้การ present หรือการสื่อสารของเราเนี่ยดีขึ้นแล้วเขาก็จะรู้สึกว่า เราเนี่ยเป็นมืออาชีพนะนะคะ อันนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะคะ แล้วก็นะคะ มีผลนะคะ มีผลต่อคนที่ฟังเราอยู่ทั้งหมดเลย และเรื่องที่สี่ค่ะ วันนี้มีมาทั้งหมดสิบเรื่องนะคะ เรื่องที่สี่คือการใช้สายตาค่ะอ่าบ่อยครั้งการจ้องมองบุคคลใดๆหนึ่งนานๆนะคะ สร้างความอึดอัดให้ผู้ถูกมองอ่ะแน่นอนถ้าวันนี้เราคุยกันสองคนเราก็ต้องมองหน้าเขาอะเนาะแต่ว่าบทสนทนาและสายตาของเราอะมันจะไปไปตามทิศทางของบทสนทนา ถ้าวันนี้เราคุยเรื่องซีเรียสแน่นอนเราอาจจะต้องใช้สายตาที่มันดูแบบจ้องมองโฟกัสนะคะ แต่ถ้าเราพูดเรื่องที่ดูแล้วเบาสบายหรือแชร์ไอเดียหรืออยากให้เขาคล้อยตามเนี่ยแน่นอนเราควรจะต้องมีสายตาที่ยิ้มอ่าหลายคนงงอะไรคือสายตาที่ยิ้ม เดี๋ยวขอเปิดดูหน่อยนะคะอ่าวันนี้นะคะ stop share แป๊บหนึ่งนะคะ stop share นะคะ แล้วก็ดูทุกคนนะคะ หน้าจอนะคะปึ๊บป๊าบนะคะ ทุกคนคะ เรามาทำสายตาที่ยิ้มพร้อมกันนิดนึงค่ะ ยิ้มด้วยสายตาค่ะทุกคนยิ้มค่ะ ยิ้มด้วยสายตาค่ะ อ่านะคะ พี่วันลอยดูเครียดไป ขอยิ้มกว่านี้อีก เออสายตายิ้มออกมาค่ะทุกคน <laughs> ยิ้มด้วยสายตานะคะเนี่ยคะพี่เอ็มพี่เอ็มขอยิ้มกว่านี้หน่อยนะคะพี่อ้อนอ้อนไหน ยิ้มด้วยสายตาสิอ้าวหายตัวไปเลย <laughs> โอเค เออนะคะอ๋อคนที่ปิดกล้องนี่ยิ้มสวยทุกคนนะคะอ่ามีเปิดมาแล้วนะพี่พีทอ่านี่คนนี้นี่ยกให้นะคะ คนนี้นี่ยิ้มแป้นตลอดนะคะ <laughs> โอเคนะคะ วันนี้นะคะ เรายิ้มด้วยสายตาแบบนี้นะคะ คือบางทีอ่ะคำพูดเราอ่ะมันอาจจะไม่ต้องแบบมีคำพูดที่เป็นคำพูดสวยหรู แต่บางทีเราใช้สายตายิ้มแบบนี้นะคะ คนฟังเนี่ยยิ้มตามได้แล้วนะคะ โดยที่เขานะบางทีเขาก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาอะยิ้มไปกับเราเห็นไหมเออนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ทำให้คนฟังเนี่ยเขาเนี่ยมีส่วนร่วมไปกับเรานะคะ อืมก็ใช้สายตาให้เหมาะสมในกรณีที่อันนี้เอามาฝากเพิ่มเติมนะสำหรับเรายืนอยู่บนเวที on stage นะ แล้วมีคนฟังเรามากกว่า ยี่สิบ คนขึ้นไปนะคะ โบแนะนำว่านะคะ เราควรจะมองไปที่หน้าใครสักคนหนึ่งนะคะ แล้วนะคะ ค่อยๆขยับสายตาไล่ไปนะคะ อาจจะไล่จากหน้าไปหลัง หรืออาจจะไล่จากซ้ายไปขวา แต่ค่อยๆขยับแบบช้าๆนะคะ ให้มีโฟกัสว่าเรามองหน้าคนนี้อยู่ บางครั้งเนี่ย บางคนยืนอยู่บนเวทีแล้วมองลงไปข้างล่างเวทีเนี่ย ชอบทำตาเบลอๆ เพราะอะไร เพราะกังวล กังวลว่าใครจะมองเราอยู่บ้าง โอ้ยเราจะมองใครบ้าง บางทีลงไปจากเวทีถามว่าใครนั่งตรงไหนยังไม่รู้เลย เพราะอะไร เพราะเราไม่ได้โฟกัสใครบนเวทีเลย เราไม่ได้โฟกัสใครจากจากบนเวทีเลย คือเราไม่ได้รู้เลยว่าใครนั่งตรงไหน จริงๆแล้วอ่ะ ท่าทางที่ดีเนี่ยควรจะต้องรู้ว่าอย่างแถวที่สองแถวที่สามจากข้างหน้าเวทีเนี่ยมีใครนั่งอยู่ อันนี้จริงๆเราลงไปเราถามตัวเองได้เลยนะว่าใครนั่งอยู่นะ เมื่อกี้เราจ้องหน้าใครหรือเปล่านะคะ ถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยเราจะเป็นคนหนึ่งที่ดึงบรรยากาศข้างหน้าเวทีนะคะ แล้วก็บรรยากาศในงานได้ดีมากๆ อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่โบใช้มาตลอดนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราสังเกตเนี่ยว่า รอบๆห้องเนี่ยหรือว่าคนในห้องเนี่ยที่เขาฟังเราอยู่เนี่ยเขาจับมือถือเยอะเราจะทำให้เราเนี่ยมีโฟกัสกับสิ่งที่เราพูดเนี่ยมากขึ้นได้เราสามารถจะดึงน้ำเสียงนะคะดึงท่าทางของเราเนี่ยกระชากออกมาเพื่อให้คนเนี่ยกลับมามองที่เรานะคะไม่มองที่มือถือแบบนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นการใช้สายตานะคะกวาดสายตาให้ให้ดีๆแล้วก็โฟกัสไปเลยนะคะอย่าไปแบบมองให้มันเบลอๆอย่างนี้นะคะก็มันจะทำให้เสียบุคลิกภาพด้วยนะคะและข้อที่ห้าค่ะการจัดระเบียบร่างกายนะคะอ่ะเมื่อกี้บอกไปแล้วเรื่องของการวางท่าทางการเคลื่อนไหวเนาะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะที่ คำว่าการจัดระเบียบร่างกายข้อนี้โบมองว่ามันเป็นเรื่องข้อห้ามมากกว่า <laughs> ข้อห้ามนะแคะจมูกกระดิกขาเมื่อกี้เนาะเอามือเคาะโต๊ะอย่างที่บอกไปนะคะคือวันนี้เรารู้ว่าเราควรต้องทำอะไรแล้วใช่ไหมเราก็ต้องควบคุมพฤติกรรมที่เราเคยทำมาบ่อยๆด้วยนะคะบางคนอาจจะไม่ได้ดูแย่แต่ทำบ่อยเช่น เอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งถูกันถูกันเฉยๆนี่แหละไม่มีอะไรนะไม่ได้สกปรกไม่ได้อะไรเลยแต่ถูกันชอบ <laughs> นะคะให้มันถูๆกันอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็ไม่ดีคือถ้าเราออกต่อหน้าสาธารณะเราก็ไม่ควรทำนะคะหรือบางคนนะเสยผมบางคนชอบเสยผมเสยได้มันก็ไม่ได้ผิดแต่อย่าบ่อยมากพอมันบ่อยมากมันดูผิดปกติเออนะคะใครที่ชอบทำอะไรแล้วรู้สึกว่ามันติดเป็นนิสัยเนี่ยก็ต้องพยายามลดลงอ่ะอย่างโบเองนะเวลาถ่ายรูปโบชอบยกไหล่ข้างซ้ายขึ้นไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะหลังๆต้องต้องคอยตีตีไหล่ตัวเองนะคะแล้วก็แบบว่าอย่ายกอย่ายกนะคะแบบนี้เนาะจนแบบมีคนเห็นนะพฤติกรรมนี้เนี่ยอย่างพี่ต้อมนะพี่ต้อมมาทักว่าแบบเอ๊ะเป็นอะไรนะเวลาถ่ายรูปเหมือนคอสั้นๆนะคอไม่ได้สั้นนะแต่ยกไหล่ขึ้นอย่างนี้นะคะเป็นต้นนะคะอันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่เรารู้ตัวนะคะและเราก็ต้องควบคุมนะคะไม่ให้มันเกิดขึ้นเพื่อให้เราเนี่ยดูดีขึ้นต่อหน้าสาธารณะด้วยนะคะข้อที่หกเป็นต้นไปนะคะจะเป็นบุคลิกภาพภายในนะจริงๆแล้วเนี่ยบุคลิกภาพภายนอกเนี่ยมันก็มีรายละเอียดปลีกย่อยกว่านี้เยอะดีเทลเยอะแต่ว่าคร่าวๆประมาณนี้โบเชื่อว่าห้าข้อที่ผ่านมาถ้าใครทำได้แล้วก็เก็บรายละเอียดจากที่โบพูดได้เนี่ยก็เรียกว่ามีชัยไปเกินครึ่งแล้วนะคะและบุคลิกภาพภายในที่เราควรจะต้องมาดูแลใส่ใจควบคุมเวลาเราเอ่อออกสู่สาธารณะเนาะนะคะก็จะมีเรื่องของทัศนคตินะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่วิสัยทัศน์นะคะมุมมองการแชร์ไอเดียซึ่งวันนี้ข้อที่หกเขามาลงรายละเอียดเรื่องของมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีก็คือบุคคลที่มีคือวันนี้เวลาเราเอ่อพูดอยู่บนที่สาธารณะนะคะบางครั้งเราอาจจะต้องใช้มุมมองแนวคิดของคนอื่นร่วมด้วยอาจจะมีการถามใช่ไหมคะนะคะเพื่อให้ข้างล่างตอบใช่ไม่ใช่หรือถูกต้องไหมคะอ่าถูกไม่ถูกอ่าแบบนี้นะคะหรือว่าซ้ายหรือขวานะคะให้คนตอบว่าซ้ายหรือขวาแบบนี้นะคะแต่ว่าแนะนำว่าการทำแบบนี้เนี่ยพยายามใช้คำถามปิดนะคะปิดก็คือให้ตอบใช่หรือไม่ถูกหรือผิดซ้ายหรือขวาหน้าหรือหลังแบบนี้นะคะอย่าใช้คำถามปลายเปิดว่าทำอย่างไรแบบนี้นะคะเราเราถามไปแบบนี้คนข้างล่างเขาตอบไม่ได้แล้วเวลาตอบเนี่ยเสียงมันจะไม่เป็นเอกฉันท์ดังนั้นเนี่ยเราอยู่บนเวทีเราจะฟังไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยการทำแบบนี้มันก มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ย คนฟังรู้สึกว่าเรามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้ฟังนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องนึงนะ ก็ใช้คำถามนะคะ เข้ามาเป็นตัวเชื่อมนะคะ ทำให้คนเนี่ยเขาเห็นหรือนะคะ หรือเราอาจจะตั้งประเด็นขึ้นมาประเด็นนึงแล้วเราก็พูดว่า อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะอ่าประโยคแบบนี้เนี่ยก็ทำให้คนรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นมนุษยสัมพันธ์ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีคนหนึ่งอ่ะในการแชร์มุมมองของเราเองแบบนี้นะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ช่างสังเกตนะคะ ช่างสังเกตเรื่องนี้สังเกตเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการเรียนรู้เนาะ เพื่อให้เรานะคะเข้าใจนะคะ แล้วก็เราซึมซับนะคะ จากสิ่งที่เราเห็นในสิ่งที่เราสัมผัสเนี่ยได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ก็จะสามารถเสริมสร้างศักยภาพในการทำงาน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งบุคลิกภาพที่ดีของคนทำงาน ใส่ใจสังเกตนะคะ เวลาเราแชร์เนี่ย อย่างที่บอกไปเนาะ เราดูว่าสายตาสีหน้าอาการคนฟังเนี่ยเขาเป็นยังไงนะคะ เขาอยากรู้เพิ่มอ่าหรือว่าเขาง่วงแล้ว หรือเขาไม่อยากฟังเรา เขาดูมือถือเยอะแบบนี้นะคะ ถ้าเราสังเกตแล้วเราปรับไปตามสถานการณ์ได้นะ ก็จะทำให้เราดู เก่งขึ้นนะคะ แล้วก็ดูเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะและข้อที่แปดนะคะ มีความละเอียดรอบคอบนะคะ ละเอียดในเรื่องของอะไรนะคะ อันนี้นะคะก็อาจจะเป็นเรื่องของความเห็นไหมคะ งานที่ประณีตนะคะ มักจะใช้มีข้อผิดพลาดน้อยนะคะ ผู้ที่จะมีความละเอียดจะระมัดระวังในชิ้นงานที่จะเกิดขึ้นความผิดพลาด อันนี้ก็คือเราจะสร้างสรรค์ผลงานให้ให้มันออกมาดีนะคะ ก็คือเราอาจจะต้องมีความละเอียดรอบคอบในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นสไลด์ที่เราเตรียมมานะคะ ไฟล์นะคะ ไฟล์สไลด์ขนาดได้ไหมอ่าไฟล์คลิปวิดีโอเปิดได้หรือเปล่านะคะ ถ้าเราละเอียดรอบคอบกับสิ่งที่เราจะเอามาสื่อสารเนี่ย มันก็จะทำให้คุณภาพและประสิทธิภาพเนี่ยออกมาอย่างดีมากๆ และคนที่เขารับสารจากเราเนี่ยเขาก็จะชื่นชมนะคะ ในสิ่งที่เราเตรียมมาว่าโอ้โหเราโคตรรอบคอบเลย เราโคตรละเอียดเลยแบบนี้นะคะ ข้อที่เก้านะคะ รักที่จะเรียนรู้และพัฒนาค่ะ วันนี้นะคะว่าเราออกมายืนพูดออกมาพูดแบบนี้ตัวโบเองเชื่อไหมว่าโบก็คอยอัปเดตนะคะ เรียกว่าพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะคะ เราเรารู้แหละว่าตัวเราอ่ะมีความสามารถด้านการสื่อสารประมาณนึงนะคะ ประมาณนึง แต่เราเนี่ยก็จะต้องพัฒนาในส่วนเนี้ยไปเรื่อยๆ บางคำบางอย่างที่เราติดนะคะ เราก็ต้องตัดออก การที่เราจะพูดนะคะ เยอะๆติดๆกันทุกคำทุกถ้อยทุกครั้งเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะดี ซึ่งจริงๆแล้วคำว่าค่ะนะ และเป็นเรื่องที่ดีถูกไหมคะ แต่เราไม่จำเป็นต้องใช้ตลอดเวลา เพราะถ้าเราใช้ตลอดเวลาคนฟังอ่ะมักจะรู้สึกว่ารำคาญหรือว่าเราใช้เยอะเกินไปนะคะ แบบนี้เราก็สามารถเอามาพัฒนาได้ หรือเวลาเราสื่อสารไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้ว แต่เราควรจะต้องอัปเดตนะคะ โลกปัจจุบันข้อมูลปัจจุบันว่าเขาเนี่ยคุยเรื่องอะไรกันอยู่เออตอนนี้มีอะไรคะสถานการณ์เรื่องของอะไรภาษีขึ้นใช่ไหมนะคะแล้วก็มีเรื่องของแผ่นดินไหวที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ตอนนี้ถ้าแบบเรื่องของข่าวดังนิดนึงก็จะเป็นความรักของสุภาพบุรุษนะคะคุณโตโย่แบบนี้นะคะอ่ะอะไรแบบนี้เออเราอาจจะรู้เพื่อเอาไว้อัปเดตนะคะหรือว่ามีมุกเอาไว้เล่นนะคะเพื่อให้คนที่เขาฟังเราเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ย ทันต่อเหตุการณ์เออนะคะไม่ล้าหลังนะคะแล้วก็ไม่เชยแบบนี้นะก็เป็นประโยชน์กับตัวเราเองแล้วก็คนฟังนะคะและข้อสุดท้ายข้อที่สิบค่ะ เราควรจะมีความนอบน้อมนะคะนอบน้อมถ่อมตนในที่นี้เนี่ยเวลาเราจะพูดหรือเราจะอยู่ในที่สาธารณะค่ะบางทีอะคำพูดแค่สองคำสามคำเราพูดผิดไปนิดเดียวก็ทำให้คนรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนแข็งกร้าวเป็นคนไม่อ่อนอ่อนน้อมได้เลยทันทีอย่างเช่นบางทีเรามีช่วงที่เราจะต้องแรลลี่หรือแชร์ความสำเร็จของเราบางครั้งอะค่ะคนที่เขาฟังเนี่ยเราอาจจะมีคำพูดบางคำพูดที่พูดออกไปสื่อสารออกไปแล้วให้เขารู้สึกว่า อันเนี้ยเราขออนุญาตนะเราอ่ะไม่ได้จะมาโอ้อวดอะไรแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราได้รับจริงๆซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ไม่ได้รับ รายได้แบบนี้เหมือนกันเราก็เริ่มจากหลักร้อยเหมือนกันแต่วันนี้มันเกิดจากที่เรานะคะถูกพัฒนามันเกิดจากที่เราตั้งใจแล้วก็ขยันกับชีวิตนะคะเราแลกด้วยความตั้งใจเราแลกด้วยความพยายามนะคะเราถึงได้มาในทุกวันนี้และหลังจากนี้เรามาดูรายได้ที่โบได้รับกันนะคะแบบนี้เป็นต้นค่ะเราสามารถใช้ประโยคสื่อสารกับคนที่เขาฟังอยู่แล้วทำให้มันดูน่าฟังทำให้เขาสัมผัสได้ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ดูอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะเรานะคะสามารถนะคะเลือกนะคะใช้ประโยคที่ตรงกับสถานการณ์ที่เราจะใช้ได้ในทุกๆครั้งนะคะอย่างเช่นบางคนอาจจะรู้สึกว่า อยากจะแชร์อ่ะยกตัวอย่างให้มันใกล้ตัวเนาะอยากจะแชร์เรื่องของการลดน้ำหนักหูบางคนลดดีมากเลยแต่ไปเจอลูกค้าบางคนแบบโอ้โหลด น้อยอ่าแต่เราอยากจะยกตัวอย่างแต่เราพูดผิดเช่นเราไปพูดว่าโอ้พี่ลดได้เท่านี้เองเหรออ่าแค่ประโยคนี้ประโยคเดียวเลยนะคะทุกคนเป็นการสื่อสารที่ผิดทันทีนะคะคนฟังก็จะรู้สึกไม่ดีนะแต่ถ้าเราบอกว่าพี่คะแต่ละคนไม่เหมือนกันวันนี้ตัวหนูเองโอเคหนูอาจจะลดเยอะนะแต่หนูก็มีเพื่อนๆอ่าอาจจะใช้คำนี้แต่หนูก็มีเพื่อนๆนะที่น้ำหนักเนี่ยลดไม่ค่อยเยอะแต่ว่าไขมันอ่ะเขาอ่ะลดในปริมาณที่เยอะแต่น้ำหนักเนี่ยมันลดน้อยเนื่องจากกล้ามเนื้อมันเพิ่มค่ะพี่อ่าแบบนี้นะคะก็สามารถเอามาปรับใช้ได้นะคะกับลูกค้าหรือกับคนที่เราสื่อสารบนเวทีแบบนี้เป็นต้นเวลาเราอยู่ต่อหน้าสาธารณะสิ่งที่เราควรคำนึงที่สุดก็คือไม่ว่าเราจะคิดจะพูดจะทำนะคะให้ทุกอย่างออกมาเป็นลักษณะบวกนะคะเราจะไม่ทำอะไรที่เป็นลักษณะลบเด็ดขาดนะคะคำพูดอะไรที่เราพูดไปแล้วทำให้เขารู้สึก ด้อยค่าตัวเองนะคะทำให้เขารู้สึกถูกเปรียบเทียบทำให้เขารู้สึกคนฟังรู้สึกแบบ เอ้ยทำไมอะอย่างเงี้ยนะคะเราไม่ควรนะคะเป็นไปได้เราอาจจะต้องทำการบ้านนะคะหรือเราอาจจะต้องคิดก่อนที่จะพูดนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีเวลาเตรียมตัวนะคะเราก็จะทำออกมาทุกอย่างได้ดีแน่นอนโบเชื่อแบบนั้นนะคะแล้วก็วันนี้นะคะสิบข้อนะคะเดี๋ยวโบจะสรุปไปในห้องให้ด้วยเผื่อใครจดไม่ทันนะคะแล้วก็เดี๋ยวนะโบขอ stop share แป๊บนึง อ่า กลับมาปึ๊บอ่านะคะ ก็โบเชื่อว่าสิบ สิบข้อที่โบ เลือกมาแล้วก็มาสื่อสารให้กับทุกคนนะคะทุกคนคงได้เอาไปใช้เป็นประโยชน์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอ่อแต่งหน้าแต่งตาทำผมเสื้อผ้าหน้าผมรองเท้านะคะหรือว่าการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะการใช้ภาษานะคะภาษากายนะคะการสร้างรอยยิ้มการใช้สายตานะคะโบเชื่อว่าอันนี้มีประโยชน์หมดเลยแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแหละที่หลายๆคนอาจจะไม่ทันได้คิดหรือบางคนรู้สึกว่าเออลืมไปด้วยซ้ำว่าแล้วถ้าวันนี้เราจะสอน downline ของเราหรือเราจะสอนคนที่เข้ามาใหม่ๆอ่ะแล้วเขาต้องพูดอ่ะเขาต้องทำยังไงนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เราสามารถเอาไปสื่อสารแล้วก็ไปบอกต่อแบบง่ายๆนะคะแบบเชิงไม่ได้ลึกมากแต่ว่าได้รายละเอียดที่ครบถ้วนนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะไปสื่อสารนะคะแล้วก็มี